Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
Hey. Carry on, sir.
ครับ สรุปก็คือนั่นก็คือตายหมดเลยเหรอ แบบไม่ได้เห็นจากจุดจบฉากจบแบบว่าเออถูกคงถูกฆ่าไม่มีเลย ไรวะ ไม่มันเลย What the fuck What the fuck แล้วกูมาเจออะไรเนี่ย
What a race! What a race!
What the fuck แล้วกูมาเจออะไรเนี่ย What the fuck Oh my god อ้าวอ้าวอ้าว What เฮ้ย อะไรเนี่ย เพิ่งมาถึงไรเดอร์นี่เอง โอ้ shit เจอไรเดอร์อีกแล้ว ไหนวะ เพิ่งมาถึง เฮ้ย มึงรู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น กูเพิ่งบุกพวก Brotherhood มานะเว้ย รู้ตัวเปล่าว่ากูโหดแค่ไหนตอนเนี้ย เฮ้ย รู้ไหมว่ากูโหดเนี่ย มึงเข้าใจกูโหด กูโหด อ่า headshot หัวแตก ไม่ค่อยติด Bloody Mess เลยว่ะพี่ว่า ทำไมวะ นั่นใครยิงหมากูอีก fuck โดนไหมเนี่ย เข้าไหมเนี่ย เอา fuck โอ้ fuck ทางออกอยู่ไหน เอา fuck เล็ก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  โอ้โห มากันเพียบเลย โอ้โห เอาปืนเอเลี่ยนมาทั้งนั้น เรียกกูเหรอครับ เรียกกูเหรอครับฮะ เรียกกูเหรอ เรียกกูเหรอ อะไรวะ กูก็เดินผ่านมาใช่ไหมมันหาเรื่องกูซะงั้น กูเดินผ่านของกูดีๆเนี่ยมันหาเรื่องกูทำไมเนี่ย ไอ้ชิ้นนี้ก็ตามหลังกูซะงั้น อืม อ่า Iron Maiden ชื่อแม่ง ยิงหน้าทั้งนั้น อืม คิดที่ข้อไป คิดที่ข้อไป อืม ตายไหม นบ อ่ะ ยิงกูทำไมเนี่ย โอ้ศัตรูแม่งโคตรเยอะ <laughs> ทำไมเราเพิ่งบุก Brotherhood มามันเจอของนี้อะไรเนี่ย เราก็เดินมาเฉยของเรา เราไม่ทำอะไรผิดไม่ใช่เหรอ ฮะ พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย แล้วยิงหมากูด้วย เอาเอาชิดหายแล้ว เอาฝักลืม reload ไอ้นี่ก็ยิง อืม พวกมึงไม่คุ้มค่ากระสุนปืนกูเลยจริงๆบอกไว้ก่อน มึงรู้ตัวไหมว่าพวกมึงนี่ไม่ไม่คุ้มค่ากระสุนปืนกูเลยรู้ตัวไหม อ่ะนั่นแหละพวกมึงนี่ไม่ไม่คุ้มค่ากระสุนปืนกูเลยแม่งค่าประสบการณ์อย่างน้อย โอ้ฟักเริ่มเยอะ เริ่มเยอะเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว ยิงก็ไม่โดนนะปืนปืนแม่งห่วยมากเลยปืนนี้ อ่ะอัพอีกแก <laughs> อัพเร็วแท้ ไหนวะ อยู่นั่นนั่นเองฮัลโหลแมน พี่เข้าหน้าแสบตา อีกทีนึงไม่โดนไม่โดนเออนั่นแหละ อย่ากินเลือด อย่า นั่นแหละ ใครใช้กินเลือดนิสัย ศูนย์สตรีมแพ็ก ศพแม่งกิ้งไปนู่นละ น่ะน่ะยังจะหาเรื่องกูอีก ตายใช่ไหม เฮ้ยมึงรู้ไหมกูเพิ่งฆ่าพวกบัตเตอร์ฮูมาหยกๆเนี่ยกูยังยังฆ่าคนไม่มันเลยมึงให้กูมาฆ่าคนอีกแล้วเลย อืม โดนไหมโดนโดนนานทิกเกอร์แมน อย่าถอยดิเฮ้ย ถ้าจะยิงเราก็มาจะเดินมาเฉยๆแล้วมาหาเรื่องยิงคนนี่ก็นิสัยนะพวกมึงอะ <laughs> Thank you จะขึ้นไปหามันยังไงวะ นายทางขึ้นอยู่ไหนนาย อยากขึ้นไปหานาย นั่นศัตรูเหรอ What นั่นศัตรูด้วยเหรอ มันเป็นแค่ตัวเปิดเพลงไม่ใช่เหรอ ด็อกมีนี่ก็นั่งนานจังนะแหม ไอ้นี่ก็ นี่ก็ มึงก็วนจังนะมึงเนี่ย ฮะมึงจะวนทำไมนักหนาฮะ มึงวนนักหนามึงวนอะไรเนี่ย นี่ก็ยิงจังเลยเมื่อกี้ก็ถอยทำไม มึงถอยกูทำไม ฮะ พาครัวด้วยนะแม่ ใครมันยิงอยู่ทางขวามึงพี่เนี่ย ฮัลโหล อืม อ่าเข้าหน้า โอ้พี่แม่งตอนนี้พี่พี่ โอ พี สุดๆแล้วเนี่ยบอกตรง อย่าจ้า <laughs> มีอะไรวะเนี่ย กระสุน สองมม Electric Carriage มันคืออะไรวะ Bottle Cap นั่น มึงจะเอากูด้วยเหรอ ยังจะเอากูด้วยเหรอครับอืม นัดเดียวหน้าแหกนะบอกไว้ก่อนตอนนี้ปืนพี่ปืนไม่โหดหรอกตัวละครพี่โหดตอนนี้นัดเดียวหน้าแหกอะ
Won't be able to pick this.
เช็ดไอ้กวาน จะจะมีใครมามีเรื่องกูอีกไหม รู้ไหมเพิ่งไปถล่มบัตเตอร์ฮูมมานะเว้ยเฮ้ยถล่มมันเนี่ย พวกนายไม่เห็นควันนั่นแหละถามจริง นั่นยิงหมากูอีก ต่อยหมากูด้วยดูนิสัยต่อยหมาคนอื่นเขา อ๋อต้องขึ้นจากฝั่งนู้นโอ้ มันเป็นเหมือนกับอะไรนะแบบว่าเป็นที่แข่งม้าอะไรป่ะใช่ไหมแบบจะเป็นแข่งหุ่นยนต์แทนใช่ไหมพี่ว่าชัวร์เลย แล้วจะโทษว่าเราเป็นคนมาแบบว่ามาขัดขวางงานมันเงี้ย กูก็เดินของกูเฉยๆกูก็เดินผ่านมาแบบอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เดินผ่านมา แล้วมายิงกันอย่างนี้ เก็บครับ อ่า bottle cap เสร็จ เอาหมดครับช่วงนี้ yes โอเค กับข้าวทำกับกับข้าวได้ว่าแหม พวกนายทำให้ฉันเสียจังหวะหมดเลย ทำกับข้าวไปให้ลูกกินก็ได้ <laughs> โอเค มีซุป vegetable soup stat อ่ะทักอันแล้วกัน แต่จริงมันก็ทำให้อะไรนะน้ำหนักน้อยลงนะพี่ว่า ก็ดีเหมือนกัน โอเค <laughs> ดูไฟไหม้แรงมาก สรุปที่นี่เราเคลียร์เราเคลียร์ยังไงที่นี่อยู่ดีเราโผล่มาเรามาเจอเรื่องเจอเรื่องเจอราวนี่เคลียร์ยังไงยังนี่ว่ะ Easy City Down มันคือเมืองอะไรวะเนี่ย มีคนดูด้วยอะ สรุปเมื่อกี้พี่ฆ่ากันหมดแล้วใช่ไหม เหมือนจะฆ่าหมดแล้วนะพี่ว่า
Wait, the hell?
What the hell อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันขึ้นไปมันจะเดินขึ้นไปทางไหนวะ พ <laughs> ยายามเดินวนหาทางขึ้นอยู่เนี่ยตอนนี้
Huh. Was that
มาจากทางนั้นใช่ไหม จากตรงนี้มีทางขึ้นไหม ไม่มีก็จะมาทางนี้ ทางนี้ก็ไม่มีทางขึ้น ก็ต้องเป็นทางนี้อ้อมมาทางนี้อ้อมมานี่นี่ไงทางขึ้นโอ้ยมาไกลมาก แล้วเนี่ย chemistry อ้าวดีมากทำยาครับเผื่อได้ใช้ ไซโคเจ็ต ไซโคเจ็ต ไซโคอ่าไซโคอ่าไซโคเจ็ตอ่าไซโคเจ็ตอ่า ทำค็อกเทลได้ด้วย ไม่เอาไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วค็อกเทลไม่สน กระสุนนี่ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวหาที่ craft ปืนใช่ไหมเออแล้วแล้วก็พี่จะถอด mod mod ปืนเลเซอร์ที่ได้เมื่อกี้มาเอามาใส่ปืนนี้ใช่ ไซโคบะ กระสุน กระสุนเพียบ นุกขะโคล่า แล้วก็เดินมาทางนี้ใช่ไหม แล้วก็เดินไปทางนั้น แล้วก็เดินไปทาง ทางไหนวะเนี่ยอ่านี่ไง กว่าจะขึ้นมาถึงบ้านมึงได้เนี่ยมึงรู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหนฮะ
The hell?
มันลำบากนะเว้ยกว่าจะขึ้นมาถึงมึงเนี่ยฮะ ฮะ มันลำบากนะเว้ยฮะ ปืนมันดีป่ะ เหมือนปืนมันจะดีป่ะ ไม่รู้กูยิงไปก่อนตอนนี้ ปืนดีไม่ดีกูยิงไปก่อนตอนนี้ ปืนอะไรวะ Advanced Combat Shotgun บ้า Password Shotgun นี่ไง Muscle มี Short Rifle ด้วย น้ำหนักกูเกินอีกแล้วอ้าว Fuck เรียบร้อย เคลียร์โอ้ ทำไมเราก็เดินมาเฉยๆทำไมเรามาเจอเรื่องขนาดนี้ ไปเล่าให้ลูกฟัง <laughs> ลูกพ่อเดินดีๆพ่อมีเรื่องเขาเฉยเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขาอยากหาเรื่องพ่อจังเลย ไปเรียบร้อยจบภารกิจนี้กันดีกว่าแล้วก็ไปกันต่อ ก็จะไปกลับไปหา Father ใช่ไหมที่ตรงนี้ มันเรียกว่าไงดีพี่ว่าภารกิจสู้กับพวก Brotherhood มันก็เจ๋งอะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันอินมันดูธรรมดาไปหน่อยมันดูแบบอยู่ดีก็ยิงพวกมันก็ตายหมดแล้วเราก็หนีออกมาเฉยๆแล้วก็ถ้ามันก็ถล่มมันดูแบบมันอะไรว่าแบบมันถล่มง่ายไปไม่ถามจริง Brotherhood of Steel ทำไมตายง่ายจัง ไอ้แล้วกูสาลุยตั้งนาน อ้าวแสบตายแกอืม โทษเก็บปืน
Our technology must seem pretty advanced by your
พี่มันจะจบได้ยังพี่ว่าเราก็ทำลายเราทำลายทั้ง Railroad ก็ทำลายไปแล้ว Brotherhood ก็ทำลายไปแล้ว เหลืออะไรอีกวะ Minutemen ก็ทำลาย Minutemen ยังไม่ทำลายแต่ว่าคงไม่คงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราพี่ว่า Minutemen ตอนนี้ ก็จะเหลือ อ่า หมดแล้วนี่ใช่ไหม Brotherhood ก็เก็บไปแล้วอันนี้ก็เก็บไปแล้ว จะเหลืออะไรให้เก็บอีกทีนี้ บอสใหญ่มันจะเป็นตัวอะไรทีนี้บอสใหญ่จะเป็นตัวอะไรพี่อยากรู้
A clean and healthy work environment is essential to maximum productivity.
ว่าไงลูก
Hello, Sean.
สวัสดีชอน
Ah,
มาแล้วเลย
there you are.
อืม
I've already heard the news.
ได้ยินข่าวแล้วฮะแต่แน่นอนนะ
But of course you wouldn't be here if it weren't a success.
ฮะ
I'm glad it worked.
ถ้า คุณไม่มาที่นี่แล้วก็คงไม่สำเร็จขนาดนี้แน่นอน
I'm glad you're safe.
ดีใจจริงที่คุณยังมีชีวิตอยู่ มันจบแล้ว
It's all over.
อ่า
Ah,
ใช่
But it's really not.
แต่มันยังไม่หรอก
It's just beginning for you.
มันเพิ่งเป็นจุด เริ่มต้น
The Institute is in your hands now.
ฮะ เดี๋ยวนี้อีทูเป็นอยู่ในมือของคุณแล้ว
Lead them well.
นำพวกเขาให้ดีล่ะ
Ali has always been loyal to the Institute.
ฮะอลิส อลิสจะเป็นคนที่ภักดีต่ออินสติ
And to me. You can rely on her for help.
ทูต มาก นะให้เธอช่วย ได้
Once I'm gone,
เมื่อผมไปแล้ว
it's all up to you.
ขึ้นกับคุณนะ อ่า
I don't know if I can take your place.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการเรื่องแทนที่เอง
You don't need to look at it that way.
ไม่ต้องห่วง
Don't worry about taking my place.
อ่าไม่ต้องห่วงเรื่องแย่ง แย่งพื้นที่ของผม คุณสร้าง พื้นที่ของคุณได้
Don't worry about me.
ไม่ต้องห่วงเรื่องผมนะ
You need to look ahead.
คุณต้องมองไปข้างหน้า เพื่ออนาคตของคุณ
Focus on the future. Our time together has been
นะ
strange, hasn't it?
อ่า
I spent years wondering what you were like.
ใช้เวลา เป็นปีๆ
Thinking about all we missed out on.
คิดถึงสิ่งที่เรา พลาด ไป
I want you to know that I'm grateful for the time we've had.
นะฮะ ใจที่มาถึงตรงนี้แล้ว พูดไม่ออกเลยทีเดียว
I don't know what to say.
ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
Shh. It's all right.
ไม่เป็นไร
Thank you.
ขอบคุณมาก
Father,
พ่อ
you've helped a boy achieve
คุณช่วยเด็กคนหนึ่งให้ทำความฝันของเขาสำเร็จอือฮึ
his dreams. I think I'd like to sleep now.
อ่าคิด ว่าผมคงต้องหลับซะแล้วล่ะ What the fuck?
I've lost Sean.
What?
All over again. I close my eyes, I see my life before all of this.
What?
Before the bombs.
อ่า
Everything can change in an instant, and the future you plan for yourself shifts, whether or not you're ready.
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เอาจริงดิพี่เล่นจบแล้วจริงดิ
At some point, it happens to all of us.
โอ้
This wasn't the world I wanted, but
อ่า
it was the one I found myself in.
มันไม่ใช่โลกที่ที่ฉันต้องการแต่เป็นโลกที่ฉันเจอมัน
The Commonwealth.
อือฮึ
My home. Ripped apart and put back together.
มันถูกแยกเป็นชิ้นๆและถูกจับเข้ามาประกอบใหม่อีกครั้ง
I thought, I hoped, I could find my family, cheat time, make us whole again.
อ่าฮะ
The way we were. But now I know.
น่ะ
I know I can't go back.
ตอนนี้รู้แล้วว่ากลับไป เป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว
I know the world has changed, that the road ahead will be hard. This time, I'm ready. Because I know war.
พอรู้ว่าสงคราม
War never changes.
สงครามไม่อาจเปลี่ยนแปลงโอ้โอ้จบจริงดิ <laughs> โอ้ทำไมจบมันจบง่ายๆนี่จังเลยอ่ะเออสุดยอดแค่นี้ Nuclear Family ได้มาพันหนึ่ง Trophy Earth Prepare for the future จริงดิ แค่เนี้ย ฉากจบ อ้าวแล้วชอนไปไหนเก็บศพไปแล้วล่ะว่าจะมาขโมยของชอนซะหน่อยไหม แค่เนี้ย แค่เนี้ย โอ้ สมอย่างที่เขาว่าจริงน้องเกม Fallout ก็คืออะไรนะอย่างที่ว่าแหละ ฉากจบมันห่วยอยู่แล้วล่ะเออเข้าใจแต่มันไม่ไม่คิดจะขนาดนี้นะอะไรเงี้ยเออ เราจะอัพเพิ่ม damage ไปอีกดีไหมหรือจะอัพอะไรดี อัพนี่ไหม เพิ่ม แวต critical เพิ่ม critical มากขึ้นเอาเพิ่ม critical มากขึ้นแล้วกันให้โอกาสติดเยอะๆจะ critical เรื่อยๆ เรียบร้อย ก็ คุยกับแจ็คบอทอ่า return a favor talk to Bobby อ่ะลองไป talk to Bobby แล้วกันภารกิจต่อไป มันหวงหวงว่ะ <laughs> ก็อย่างอ่ะโอเคก็เดี๋ยวโอเคจบเท่านี้ก่อนก็แล้วกันอย่างที่ว่าก็คงจะคงต้องเรียกว่าจบจริงๆนั่นแหละก็คือเดี๋ยวถ้ายังไงพี่อาจจะมานั่งเล่นต่อแล้วก็ cast เนื้อเรื่องเสริมแพ้ cast ภารกิจเสริมบ้างแต่พี่กำลังเลงว่าพี่จะ cast ภารกิจเสริมตอนที่พี่เล่นบน พี ซี คือลง mod ให้ภาพมันสวยกว่านี้แล้วก็เล่นแล้วก็ลื่นกว่านี้ ก็จบแล้วกันถือว่าจบในส่วนของเนื้อเรื่องหลักไปแล้วกันนะผมนะถ้าเกิดว่ามีอะไรถ้าเกิดน้องอยากให้พี่เล่นตัวละครใหม่อยากให้สร้างใหม่แล้วลองอยากให้เราทำนู้นทำนี้ก็ลองบอกคอมเมนต์บอกใต้คลิปมาได้พี่จะลองหาเวลามานั่งทำดูก็สรุปโดยรวมก็คือ เกม Fallout เนี่ยภาคเนี่ยมันเป็นเกมที่ดีอยู่เป็นเกมที่ดีมากๆเกมนึงแหละแต่ปัญหาคือเหมือนกับเรื่องของ dialogue เรื่องของ choice บางทีมันดูไม่ค่อยสำคัญแล้วก็ เรื่องของตอนจบเรื่องราว story ตอนจบมันดูห้วนๆแบบมันดูไม่ค่อยแบบว่าอลังการตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบผู้ชี้ชี้ชะตากรรมของโลกโลกจะเป็นยังไงต่อไปอันอเมริกาจะเป็นยังไงต่อไปเป็นเราเป็นคนเลือกอะไรเงี้ยสู้บอสก็ไม่เห็นมีสู้บอสเลยผิดหวังมากเลยมีแต่ยิงศัตรูธรรมดาแล้วก็จบจบเลย แต่ก็นั่นแหละนั่นก็คือ Fallout อะเนาะ Fallout มันคือเกมที่แบบว่าเราเล่นไปเรื่อยๆไม่มีหยุดก็เหมือนที่เขาว่าแบบเหมือนกับ Skyrim แต่ Skyrim ยังมีตอนจบที่เจ๋งๆกันที่ตีกับ Alduin ยังไงยังโอเคเจ๋งกว่านี้อีกจริงจริงไหม แต่นี่มันดูจบแบบห้วนๆไปหน่อยหรือเพราะพี่เลือกฉากจบ bad ending ป่ะ เพราะเลือกเข้า Institute เป็น bad ending งี้ป่ะใช่ไหมพี่พี่คงต้องไปลองเข้าพวก Railroad ไม่ก็ Institute ดูสักรอบหนึ่งในอนาคตกันละกันนะก็อย่างที่ว่าเกมนี้ก็ให้ไปเลยเพราะผมนะเต็มเต็มไปเลยแปดเต็มสิบหักสองคะแนนหักเรื่องของอะไรนะ คงเป็นเพราะพี่เล่นบน PS4 frame rate มันเลย drop เขาเรียกว่าไงคือโหลดนานกราฟิกก็ไม่ได้สวยไปไปกว่าเกม for Skyrim เลยจริงๆเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเออ แล้วก็หักข้ออีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ dialogue choice ดูไม่ค่อยมีความจำเป็นบางทีเหมือนกับไม่รู้ว่าตัวละครจะพูดว่าอะไรบ้าง เข้าใจว่ามันมี mod ที่ใช้แก้แบบว่า mod มันมันมันมีหน้า mod ที่แบบว่าทำให้เราเห็นว่าตัวละครจะตอบว่าอะไรบ้างแบบเต็มๆแต่อันนี้คือแบบรู้สึกว่าบางทีคือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรออกไปแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะแบบว่าสำเร็จไหมเวลาที่เราจะแบบว่าเราจะแบบว่าพูดกับอีกฝ่ายหนึ่งสำเร็จไหมมันไม่รู้ไงจริงไหมมันเลยแบบทำไมว่าบางทีจริงไหมมันดูแบบไม่ค่อยหลากหลายเหมือนภาคก่อนๆพี่เล่น Fallout ภาค New Vegas มาโอ้โหถ้าเราเลือกไปคุยกับไอคนนี้คนนี้จะรู้จักคนนี้แล้วเราไปคุยคนนี้ต่อก็จะเออแบบเนื้อเรื่องต่อกันถ้าเราไม่คุยนี่ก่อนไปคุยนี่เลยก็ได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยแบบโอ้มันมีวิธีการคุยได้หลายแบบมากใน Fallout New Vegas พี่นั่งเล่นแล้วโอ้โหเยอะมากจริงไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันเจ๋งจริงแต่นี่ดูมันห้วนๆแบบจบแหละแค่เนี้ยอะไรเงี้ยจริงป่ะแล้วก็ตัวเลือกไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่จริงอย่างที่พี่อย่างอย่างอย่างที่ว่ากราฟิกก็ไม่ได้ ดูสวยไปกว่าที่อันนั้นเลยโอ้เรียก
Good evening, Director.
director เลยเว้ยสุดยอดโอ้เป็นผู้นำนะเว้ยวู้ขึ้นแทนที่ลูกแล้วเว้ยว้าวว้าวเยี่ยมทีนี้มึงจะขายของให้กูฟรีๆได้หรือยัง
Welcome. Do you require additional supplies?
นานมึงก็ ยังต้องกูยังต้องซื้อของจากมึงอยู่ดีโอ้โหไอ้นี่แม่งไล่ออกซะดีไหมเนี่ย
I've got a few minutes to browse.
<laughs> เฮ้ยกูเป็นเจ้าของที่นี่นะเว้ยมึงต้องให้กูเป็นต้องให้กูฟรีๆดิวะ Synth chestplate Synth armor Mark สอง Synth armor โอ้โหอย่างดีเลยนะโอเคงั้นก็คงจบเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเพราะนี่พี่ cast มาเกือบสองชั่วโมงกว่าแล้วสลับตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ part สอง สาม part ที่แล้วจนถึงตอนนี้เกือบสามสองชั่วโมงแล้วนะผมนะก็แนะนำใครที่ชอบเกมแนว Open World สไตล์ Skyrim แล้วมีปืนก็ลองเล่นเกมนี้พี่ส่วนตัวพี่ชอบเกมนี้มากกว่า Skyrim นะเพราะว่าพี่ชอบใช้ปืนมากกว่าชอบชอบใช้ดาบธนูใช่ไหมเพราะว่าถ้าถามพี่นะชอบใช้ปืนมากกว่าแต่ยังว่า Fallout มันก็มีข้อเสียอยู่จุดหนึ่งตรงนี้แหละพี่ว่าของภาคนี้นะมันมีอยู่จุดหนึ่งคือมันไม่เท่า Skyrim คือความ epic มันไม่ epic เท่า Skyrim ตอนจบมันดูง่ายๆไงไม่บอกตรงมันเฉยๆมากหรือเพราะพี่เลือกเข้าฝั่งผิดก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่าทีแล้วกันนะโอเคตามนั้นจบกันไปอย่าลืมชอบก็ like Subscribe favorite เช่นเคยเจอกันใหม่ part หน้าเกมอะไรติดตามต่อไปและถ้าน้องอยากให้พี่ cast เนื้อเรื่องภารกิจอะไรต่อก็บอกได้คอมเมนต์ใต้คลิปมาตอนนี้เลยคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยนะผมเดี๋ยวพี่จะพยายามมาทำ quest ตามที่น้องขอลองไปพิมพ์ลองพิมพ์บอกมาเลยอยากให้ทำ quest นี้ครับพี่ quest คนนั้นคนนี้ลองบอกให้พี่ทำพี่จะลองมานั่งทำดูครับผมนะหรือยังไงถ้าเกิดอยากจะรอพี่เล่นบน พี ซี ก็รอไปเลยก็ไม่เป็นไรพี่ก็รอเล่นพี่ก็เดี๋ยวพี่ถ้าเกิด Fallout สี่ลดราคาบน พี ซี พี่ก็ซื้อมาเล่นจริงไหมอะไรเงี้ยนะผมนะโอเคแล้วก็ลง mod ลง mod nude <laughs> ลง mod โป๊ใช่ไหมต้องมานั่งเซ็นเซอร์ให้น้องอีก <laughs> ลง mod หน้าอกใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมลง mod ปืนปัจจุบันมีดงมีดาบอะไรเงี้ยเดี๋ยวได้ลงใช้กันเดี๋ยวได้ลองลง mod ดูนะผมนะคราวหน้าแล้วกันโอเคบ๊ายบายผมโชคดีครับเย้ สรุปมึงจะเอา มึงจะเอาปืนให้กูฟรีๆหรือยัง กูเป็นเจ้าของที่นี่นะเว้ย กูเป็นเจ้าของที่นี่นะเว้ย เจ้าของ มีใครทำอะไรกูป่ะ กูเป็นเจ้าของที่นี่นะเว้ย
Sounds like those raiders at Libertalia were quite a handful.
Fuck you motherfucker นั่นนั่นหาเรื่องกูอีกหาเรื่องกูอีกอืมหาเรื่องกูอีก <laughs> โอเคไปละ